มาแอะอะไรตัดเล็บค่ะยาวมากเกิน เนี่ย จิกแม่ทีโหดูสิเนี่ย จิกแม่ทีจะตายให้ได้เลย หาปึ๊ดเล็บยาวมากเลยลูก เล็บข้างนี้เลยข้างนี้เลยข้างนี้เลย นี่เลย ข้างนี้ข้างนี้ เก่งมากเลยปึ๊ดมันเก่งเนาะ ปึ๊ดมันเก่งจริงๆเลยเนาะ ดิดดิด ดึงหัวแม่ทีนึงหัวแม่แทบกระเจิง โอ้ยปึ๊ดเก่งเนาะโอ้ยปึ๊ดเก่งจริงๆเลย เก่งจริงๆเลย เท้านี่ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะดูเท้าก่อน เท้าไม่เท่าไหร่เพราะว่าไปฝนเอาเท้าไปฝนมาเนี่ย ดูเขี้ยวนะเขี้ยวยาวเนี่ยนี่ แม่สงสัยเรื่องเขี้ยวมากเลยนะว่า เขี้ยวมันยาวแล้วมันไม่สวยเนี่ย มันจะมี หมอกิ๊กอะค่ะหมอกิ๊กอะ หมอกิ๊กอะเขาจะมี ตะไบ นี่ถ้าเกิดทำแมวนี่ต้องวางยานะเนี่ย ยาวมันไม่หล่อมันดูเหมือนแมวอะไรก็ไม่รู้ ขี้เหร่ ไปหาน้องฟ้าไป ก็แค่พาไปตัดเล็บนี้พอเอามาวางเอาใจกันขนาดนี้คิดดูแล้วกัน ฟ้าเนี่ยไม่รู้มันรักอะไรนักหนานะแม่อ้อมก็ไม่เข้าใจ ก็แค่พาปึ๊ดไปตัดเล็บเองไม่ได้ทำอะไรปึ๊ดสักหน่อย ดูสิคะ เอาใจกันสักขนาดนี้ไอ้ข้างบนมันจะโมโหไหมเนี่ย ปึ๊ดรู้จักเลียแล้วนะคะจากที่ไม่เคยรู้จักเลียก็รู้จักเลียแล้ว โอ้โห รักกันขนาดไหนเอาดูสิคะเอาดูเอา อย่าอิจฉานะคะ แค่เนี้ย ปึ๊ดแค่เนี้ย อะไร ดูฟ้าดิคะยังเลียไม่เลิกเลยปึ๊ดเลียแค่เนี้ย เลียตอบกัน ดูฟ้าดิคะ แล้วพี่หมอกอะ ที่นอนตั้งเยอะตั้งแยะเขาจะต้องมานอนห้อยขาห้อยหางตรงเนี้ย ที่ตั้งกว้างเนี่ย พี่หมอกพี่หมอก อายุ เห็นแม่ถือกล้องไม่ได้เลยมันอะเห็นแม่ถือกล้องไม่ได้เลย พี่เมฆครับ พี่เมฆ อ่ะฟ้าขึ้นมาอีกแล้วพี่เมฆครับมาเลียแม่น้องฟ้าเขาเป็นคนเอาใจคนเก่ง พี่เมฆไม่สนใจอะค่ะหลับนะ ฟ้าหนูไม่ต้องไปเอาใจพี่ลุงมันเลยลูก ไม่ต้องไปเอาใจมันลูกเดี๋ยวมันตีหนูลูก เอาอารมณ์กับมันไม่ได้นะลูกนะ น่ะ แม่อ้อมไม่จับมันดูด้วยมันจะทำน้องไหม ดูที่ว่าน้องมาเอาใจมันมันจะทำน้องไหม ฟ้าเขาเป็นคนที่เอาใจคนเลยดิ เป็นคนเอาใจเก่งเป็นแมวเอาใจเก่ง โอ้ยต้องไปเลียตูดเขาลูกไม่เอาลูกตูดไม่สะอาดลูกไม่ต้องเลียลูก ไปหาปึ๊ดไป ห้ามตีน้องนะแม่บอกเลยนะห้ามตีน้องนะอายุนะห้ามตีน้องนะเข้าใจไหมหืม หืม นอนนอนค่ะนอน สบายใจนอนตีหาง นอนสบายใจ พี่ฝนแม่ก็ให้กินโยเกิร์ตไปแล้ว แล้วเมื่อเช้าก็สายๆหน่อยก็ให้กินขนมแล้วก็ให้กิน คาร์บอน ก็เมื่อกี้ก็ให้กินโยเกิร์ตไปแล้วดูดีขึ้น ไปดูพี่ฝนกันก่อนนะแม่ไปดูพี่ฝนก่อนนะ มีอาการคือหอบ ไม่เป็นแบบนี้มาหลายวันนะคะ
หมอกใช่ปะ หมอกแม่จะกระซิบอะไรให้หมอกฟังนะหมอกฟังนะ
พูดกรอกหู
แม่ เป็นคนปีนไปเอาหมอกมา เป็นคนปีนเลยแล้วเนี่ยนะ คนเนี้ยก็ชุบมือเปิบเอาหมอกไปเลี้ยง แม่เป็นคนเสี่ยงชีวิตเลยนะจะบอกให้จริงๆอะหมอกต้องได้อยู่บ้านแคทฮีโร่ด้วยรู้ป่ะ แต่ว่าเขาว่าชุบมือเปิบ
นี่คือการพูดกรอกหู
หมอกก็เลยมาอยู่บ้านหลังนี้ บ้านหลังเนี้ย ไปไหนแล้วแม่พูดความจริงนะ แม่พูดความจริงนะ หล่อมากเลยโห เสียดายเนาะเนาะ เสียดายเนาะ หล่อสุดๆเลยอ่ะหล่อมากมายไก่กองเลยอ่ะ โอ้ยหล่อจริงๆเลยอ่ะหอมได้ไหมอ่ะ
ได้
หอมได้ไหมอ่ะ
ได้
ไม่หอมไม่หอมโอเคไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตบหน้าเอานะโอ้โหเดี๋ยวตบหน้าเอาเนาะ
ไม่ตบ ลูกฉันไม่ตบ
โอ้ ยหล่อจังเลยโอ้ยไม่จะห
ลูกฉันอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอแม่ว่าแล้วเราต้องไปย้ายบ้านแล้วเลยลูกเดี๋ยวแม่ไปอำเภอก่อนนะไปจดทะเบียนย้ายบ้านก่อนแล้วกันเพราะความจริงอ่ะหมอกต้องอยู่กับแม่แต่ว่าคนนั้นอ่ะเขามาชุบมือเปิบไปอ่ะลูก
<laughs>
เป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะเอางั้นเนาะ บ้านแม่เนี่ยนะโอ้โหสนุกสนานครื้นเคงเฮฮามากเลยอ่ะ36ตัวมันวิ่งกันให้คลึกเลยอ่ะเอาไหม
<laughs>
แล้วมาแอบขยุมขยุมอย่างเงี้ยทำมือขยุบขยุมมาคืออะไร
อยู่หน้า
คือรักเหรอโอ้โห
อยู่หน้า อื
ใครไม่รักไม่อยากหอมเดี๋ยวตกใจอีก
ม
แม่เป็นคนชอบฟัดแมวอ่ะลูกนะเดี๋ยวตกใจอีกหล่อมากเลยอ่ะ
<laughs>
หล่อบะล่ำบะเหลือเลยหล่อขนาดเจ้า หล่อมากเลยอ่ะ อยากหอมมันกลัวมันตกใจ
อืม ใครจาม
หล่อขนาดเลยลูก
ใครจาม
หล่อมาก หล่อสุดๆนะเดี๋ยวแม่